สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 5 แล้วนะคะ ตุลาคม 2567 นะคะทุกท่าน แป๊บแป๊บก็วันที่ 5 แล้วนะคะทุกท่าน ก็เมื่อวานแอดไปธุระนะคะ ขออภัยด้วยไม่ได้ลงคลิปนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนกันนิดนึงนะคะ ทางช่องเป็นเพียงนะคะ สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ แนวทางนะคะ เพื่อจัดหาซื้อรัฐ สลากนะคะกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน ก็มาดูหวยเด็ดหวยดังกันนะคะทุกท่าน มาดู เลขเจ้านี้นะคะทุกท่าน คนเมืองจันทร์นะคะ คนจันทบุรีนะคะทุกท่านขออภัยด้วย ก็เอามาฝากนะคะ เข้ามา10 งวดแล้วนะคะ ก็เอามาฝากนะคะ เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะคะ เพื่อมีโชคมีลาภนะคะ ร่วมกันนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะ มาที่แล้วเข้า59ตรงๆนะคะงวดนี้ปล่อยมาแล้วนะคะทุกท่าน งวดที่16 ตรค 2500นะคะ67นี้ก็มาแล้วนะคะ71 72 73 74นะคะ81 82 83 84นะคะเข้ามาแล้ว10 งวดนะคะทุกท่านเป็นแนวทางให้อีกนะคะ แนวทางหนึ่งนะคะทุกท่าน ตามต่อเป๋าตุงนะคะทุกท่าน เป๋าตุงเอกสารเป๋าตุงก็เข้าดีนะคะมาแล้วนะคะ ก็เด่นนะคะ16 ตรค 2567นี้เป๋าตุงนะคะ เด่น4และ6นะคะขออภัยด้วยไม่ได้เขียนให้ เป๋าตุงเด่น4และ6แสงนะคะ มีแสงทั้งหน้าต่างขออภัยด้วย เด่น5เด่น6เด่น8เด่น9นะคะเป๋าตุงนะคะ16 ตรคนี้นะคะแอดก็นำมาฝากแล้ว5นะคะ6 8 9นะคะ15 16 18 19 05 06 08 09 45 46 48 49นะคะ แนวทางของเป๋าตุงนะคะทุกท่าน มาตามต่อปฏิทินนะคะคำชะโนดนะคะทุกท่าน ปฏิทินคำชะโนดก็เข้าดีนะคะ 16 ตคนะคะ 2567 นะคะ ก็เด่น 4 และ 6 นะคะ อันนี้นะคะ เด่น 4 และ 6 4 และ 6 นะคะ ก็มี 40 60 นะคะ 41 42 61 62 นะคะทุกท่าน ก็มาเป็นแนวทางให้อีกนะคะ แนวทางหนึ่งปฏิทินคำชะโนดก็เข้าดีนะคะทุกท่าน ตามต่อเจ้านี้นะคะ มี 3 เม็ดนะคะ ข้าวดีนะคะทุกท่าน ข้าวดีมาก แล้วก็นำมาฝากนะคะ วันที่แล้วเข้า 9559 นะคะทุกท่าน วันนี้มาแล้วนะคะ ตามต่อนะคะ เด่น 9 เหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ฟัน 9 นะคะ 92 96 97 นะคะ 16 ตรค 2567 ฟัน 9 92 96 97 นะคะบรนะคะทุกท่านบรนะคะ อย่าลืมนะคะ มาดูสูตรนี้นะคะ ข้อมูลล่างนะคะทุกท่าน สูตรนี้แอดจัดทำขึ้นมาเองนะคะ 867 นะคะ บวกกับ 28 นะคะทุกท่าน ได้ 895 นะคะ เลขล่างอย่างเดียวนะคะ ก็มา 94 นะคะทุกท่าน 94 นะคะ 606 94 นะคะ ผลนะคะ ก็ 606 94 นะคะทุกท่านบวกนะคะ 606 บวก 94 ได้ 700 นะคะทำลองดูนะคะทุกท่าน 700 ก็มาแค่ได้แค่ 0 และ 7 นะคะ ก็มา 37 นะคะ 62 662 37 นะคะทุกท่าน ก็เอา 662 นะคะ ตรงนี้นะคะ แถวนี้นะคะทุกท่าน 662 บวก 37 นะคะ ก็ได้ 699 นะคะ ก็มีแค่ 9 และ 6 นะคะทุกท่าน ก็มา 59 65 665 59 นะคะ ตามต่องวดนี้นะคะทุกท่าน 665 บวก 59 นะคะ ก็ได้แค่ 724 นะคะ 724 นะคะ มาตัวนะคะ แต่แอดคิดว่า 2 น่าจะมาล่างนะคะวันนี้นะคะ ก็ท่านใดชอบ 7 ก็เอา 7 นะคะ ท่านใดชอบ 4 ก็เอา 4 นะคะ ชอบ 2 ก็เอา 2 มีแค่ 3 ตัวนะคะ 724 นะคะทุกท่าน ก็ มาได้นะคะ ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ ไม่ปักหลักนะคะทุกท่าน อันนี้ล่างอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่าน ก็นำมาเป็นแนวทางนะคะ ใครก็ทำได้นะคะ เอา 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 มาบวกกับเลขท้ายนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ก้มเบานะคะทุกท่าน แบบนี้นะคะ ตัวเด่นจะมาแค่ตัวเดียวนะคะทุกท่าน อันนี้ข้อมูลล่างนะคะ ไม่เกี่ยวกับ บนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ